สวัสดีค่ะเพื่อนเพื่อน เอฟ ซี วันนี้ช่องตะวันรัศมี LifeStyles นะคะ เราจะพาเพื่อนเพื่อน เอฟ ซี มาชมบัณฑิตพันธุ์ใหม่นะคะ นักธุรกิจ บัณฑิตพันธุ์ใหม่นะคะ เพื่อนๆมราชมงคลนะคะ
เป็นบัณฑิตรุ่นที่สามช่วยชิมทอดมันให้ด้วยนะคะ
สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ มาจากช่องตะวันรัศมี LifeStyles นะคะ ก็ขอน้องก็ให้ชิมก่อนเลยนะคะ
ชิมทอดมันนะคะชิมให้หน่อยแล้วก็ติชิมได้เลย
นะคะเพื่อน
อันนี้เป็นแปรรูปจากจากเนื้อสัตว์อินทรีย์นะคะ ทั้งหมดเลยนะคะ
อืม
ทั้งหมูทั้งไก่นะคะ
อืม
แล้วก็แปรรูปมาเป็นผลิตภัณฑ์
อร่อยมากเลยนะคะ
ค่ะ
อันนี้เขาเรียกบาร์บีคิวใช่ไหมคะ
บาร์บีคิวค่ะบาร์บีคิวหมูกับไก่ค่ะ
หมูกับไก่นะคะ ทำไม น้องๆอยู่ปี ปีสาม
อ่า อ่าเราเป็นผู้ที่สนใจมาเรียนนะคะ
เหลือคะ
ก็จะมีหลักสูตรตอนนี้ที่เราเรียนก็คือหลักสูตรระยะสามเดือนนะคะ
อ๋อ
ตอนนี้ก็จะเป็นรุ่นที่สามแล้ว
อ๋อ
ก็แต่ละท่านนี่ก็คือหนึ่งผู้ที่ว่างงานสองผู้ที่ทำงานเกษตร แล้วก็อยากที่จะมาแปรรูปสินค้าค่ะอาจารย์ที่เทคโนนะคะเขาก็เชิญมาเรียนนะคะ
อืม ค่ะ
แล้วก็จะได้ความรู้เพื่อจะไปแปรรูปสินค้า บางคนเขาก็เลี้ยงสัตว์อยู่แล้วเลี้ยงสัตว์ประเภทอินทรีย์แล้วปลูกผักอยู่แล้วค่ะที่สามารถมาแปรรูปแล้วก็ขายอาหารเพิ่มช่องทางรายได้ได้อีกค่ะ
อ๋อค่ะก็เป็นโอกาสดีนะคะ
ค่ะใช่ค่ะ
ของ ทำการเกษตรอินทรีย์นะคะ
ใช่ค่ะ
ที่จะได้มาแปรรูปจะได้เพิ่มคุณค่า ให้สูงยิ่งขึ้นนะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะวันนี้ช่องตะวันรัศมี LifeStyles ก็เป็นเกียรตินะคะที่ได้มา ทำนะคะน่ารักมากอันนี้ก็จะเป็นบาร์บีคิวน้องมีอะไรบ้างนะครับใครพอที่จะแนะนำ
อ่ามีบาร์บีคิวอันนี้จะเป็นจะเป็นหมูยอนะคะอันนี้แปรรูปแล้วใช่ไหมคะหนึ่งหมูยอนี่ขายในราคาหนึ่งร้อยบาทเองนะคะ อันนี้เป็นไส้กรอกอีสานไส้กรอกเปรี้ยวก็มีแบบวุ้นเส้นนะคะ
ค่ะ
แล้วก็จะมีไส้อั่วไส้อั่วของโครงการเรานี่มีออเดอร์ต่างประเทศแล้วนะคะ
อ๋ออันนี้มีออเดอร์ต่างประเทศแล้วใช่ไหมคะ
ย่ามีประเทศแล้วนะคะนี่ค่ะเราขายตรงนี้ชิ้นเล็กแปดสิบบาทชิ้นใหญ่ก็ร้อยห้าสิบตอนนี้ให้ชิมได้นะคะ เดี๋ยวจะให้ชิมดูเอ่อ ผักนี้ก็พี่น้องบางคนนะคะเขาก็ปลูกเองเป็นพืชสมุนไพรของของคนไทยนะคะ ของของภาคพื้นอีสานของจังหวัดสุรินทร์เนี่ยแหละค่ะลองชิมดูนะคะเผ็ดร้อนมากเลยนะคะ
เผ็ดร้อนแซ่บ
ค่ะเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูตรงนี้ต่อนะคะ คุณพี่
ค่ะโอเคค่ะ
ตรงนี้ แนะนำตรงนี้นะคะ อันนี้อันนี้ผลิตภัณฑ์จากหมูนะคะ มีทั้งกุนเชียงแล้วก็เป็นหมูแดดเดียวค่ะ
อืม
ค่ะ อันนี้ทำเองเลยนะคะ
ทำเองเลยใช่ไหมคะเหมือนจะเป็นหมูล้วนเลยใช่ไหมคะเนี่ย
ค่ะถูกหลักอนามัย ค่ะ ใช่ค่ะถูกหลักอนามัยแล้วก็ปลอดภัยแน่นอนมั่นใจในการกินแล้วก็ไฮไลท์อีกตัวหนึ่งที่อยากจะนำเสนอก็คือนี่นะคะ มัสมั่นไก่นะคะเปิดดูได้นะคะ
อืมนะคะเห็นดูนะคะ
ตัวนี้ ตัวนี้เราเราเราขายทั้งเป็นแบบ ทำพริกแกงเองนะคะ แล้วก็ขายเป็นแบบแบบร้อนแบบนี้แล้วก็สามารถซื้อกลับไปแช่ฟิตทานที่บ้านได้นะเนื้อไก่เน้นๆเครื่องแกงเน้นๆเลยค่ะ
อ๋อ ชุดเท่าไหร่คะเนี่ย
กลิ่นหอมมากหนึ่งร้อยบาทค่ะนี่คุ้มมากเลยนะคะ
หนึ่งร้อยบาทนะคะเพื่อนๆ
แล้วก็มีตัวหนึ่งก็คือเป็นไส้กรอกแฟรงก์เฟอร์เตอร์นะคะ ตัวนี้นะคะ ไส้กรอกเนื้อ อันนี้
ไส้กรอกเนื้อ
เป็นไส้กรอกเนื้อนะคะ เป็นแบบเนื้อละเอียดพอดีว่าอันนี้เราขายเน้นขายเป็นแบบแพ็คนะคะ เลยไม่ได้ไม่ได้ย่างมาให้ดู แล้วก็อันนี้ที่นักศึกษาทำเองนะคะก็คือเบคอน นะคะเบคอนนะคะเบคอนเบคอนเราก็ทำเองได้นะคะเกษตรกรที่เลี้ยงหมู
เบคอน
ไม่ต้องไปซื้อทำเองค่ะ สนใจมาเรียนที่เทคโน
อ๋อ เทคโนใช่ไหมคะมีหลักสูตรพิเศษสามเดือน
ค่ะใช่ค่ะมาเรียนที่นี่ ค่ะ มีหลักสูตรพิเศษค่ะ ใช่ค่ะ
รุ่นแบบ
รุ่นรุ่นรุ่นนี้เป็นรุ่นที่สามรุ่นที่สี่กำลังจะเปิดรับสมัครนะคะ
อันนี้ไม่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 รับ
มีคนคอมเมนต์มัสมั่นค่ะ
ไม่ไม่รับเกี่ยวเฉพาะอ่ะนักศึกษาใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ก็คือนี่ค่ะคนทำงานเกษตรกรที่มานี่คือคือว่า
อ๋อค่ะ
รับแล้วค่ะรับแล้ว
เจ้าของธุรกิจบางคนนะคะ
อืม
ตรงนี้ไม่ใช่นักเรียนนะคะ จะเป็นผู้ที่สนใจ
อ่าเป็น ที่ผู้ที่สนใจ
ที่อยากมีอาชีพที่ว่างงานก็มาเรียนแล้วเราก็มีอาชีพเพิ่มขึ้นมาได้จากโครงการนี้ค่ะ
ค่ะก็ หลักสูตรนี้ ทำมาได้กี่ชุดแล้วคะ
เอ่อรุ่นนี้เป็นรุ่นที่สามแล้วค่ะ
รุ่นที่สามค่ะ
รุ่นที่สามนะคะเริ่มตั้งแต่พศ
รุ่นที่สาม เอ่อปีหกสามค่ะหกสามหกสี่แล้วก็หกห้าปีละหนึ่งครั้งค่ะ
อ๋อ ปีละหนึ่งครั้งใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ อีกอันนึงนะคะพลาดไม่ได้เลย ขนมจีบค่ะ อันนี้อร่อยมากนะคะ สูตรชาววังนะคะ
ชุดเท่าไหร่คะนี่
ชุดเท่าไหร่คะ
ห้าสิบบาทค่ะ
ห้าสิบบาทค่ะ
ชุดละห้าสิบบาทนะคะขนมจีบก็ ทำมีแต่ของอินทรีย์นะคะเพื่อนๆเราดูป้ายนะคะบัณฑิตพันธุ์ใหม่แปรรูปเนื้อสัตว์ อินทรีย์นะคะ
อันนี้เป็น
โอเค
ไก่มัสมั่นไก่ชิมได้นะคะ
นะคะ เอาไปทานได้เลยค่ะ แล้วก็คิดไว้ได้นะ
ก็เรา เป็นโครงการบัณฑิตพันธุ์ใหม่นะคะเพื่อนๆน่าสนใจนะคะผู้ที่จะ สำหรับผู้ที่จะ ทำประกอบการอร่อยมากนะคะเพราะว่ารสจี๊ดมากเลยนะคะ นะคะเดี๋ยวเราให้ดูนะคะ
วันละแปดรอบ รอบที่แปด ถ้าได้เห็นตอนอยู่ในห้อง
อันนี้เป็นเป็นรอบแรกนะที่เราได้มาถ่ายทำนะคะอันนี้ก็จะห่อเรามีวิธีห่อ
เอาเอามาที่นี่ก็ได้ค่ะเดี๋ยวที่
เกี๊ยวใช่ไหมเขาเรียกเกี๊ยวนะคะ
จีบ
เอ้ยขนมีจีบนะคะ
ขนมจ บค่ะ ก็ค่ะค่ะค่ะเร็วมาก
ค่ะ
ค่ะ ของค่ะ
อืม
ไม่
ขนมจีบ
ขอค่ะอะไรมาค่ะไปก่อน
โครงการนี้มากๆเลยค่ะ ที่ให้ความรู้กับเรา
ขอบคุณค่ะ
เพราะว่าเราได้ความรู้นี้ไปแล้วก็เอาสามารถเอาไปพัฒนาชุมชนของเราได้
อ๋อ
ไปต่อยอดไปสอน ได้แล้วก็ทำอาชีพเสริมได้ด้วย
ค่ะใช่ก็
ต้องขอบคุณโครงการนี้มาก
ขอบคุณโครงการบัณฑิตพันธุ์ใหม่นะคะด้วย
ใช่ค่ะ อันนี้ขอบคุณอาจารย์เทคโนค่ะ
มากมากเลยนะคะ
อาจารย์ผู้สอนอยู่นี่ค่ะ
ค่ะ
อาจารย์ผู้สอน
อาจารย์สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีค่ะ
ค่ะพอดี พี่มาจากช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์ทำเรื่องอาหารนะคะก็เลยได้มีโอกาสได้มาถ่ายทำในวันนี้อาการอาจารย์คะพอจะ บอกได้ไหมคะ ได้ไอเดียแบบนี้ ยังไงถึงได้คิดโครงการนี้ขึ้นมา
อ๋อ ไอเดียก็คืออยากสร้างอาชีพค่ะ ให้สำหรับคนที่ว่างงานค่ะ ก็คือคนที่จะมาเรียนได้ก็คือคนที่ว่างงานเนาะแล้วก็จบม
ค่ะ
หก แล้วก็อยู่บ้านเฉยๆไม่มีอะไรทำค่ะ
อืมค่ะ
แล้วก็มาเรียนที่นี่นะคะ หลักสูตรมีอยู่ประมาณสี่เดือน แต่เรียนจริงๆอ่ะสามเดือน
ค่ะ
ก็เรียนทุกเสาร์อาทิตย์ค่ะ ฟรีทุกอย่างค่ะ หลักสูตรนี้
ฟรีทุกอย่าง
ฟรีทุกอย่างค่ะตั้งแต่เสื้อผ้าที่ใส่แล้วก็อาหารฟรีทุกมื้อค่ะ
โหนะคะ อืม
เรียนจนกว่าจะสร้างอาชีพได้ค่ะ
ค่ะโอ้นะคะก็เป็น อย่างเป็น คือ ภาคภูมิใจมากนะคะที่มราชมงคลนะคะ
ค่ะ
อิสานสุรินทร์เราจัดโครงการนี้ขึ้นมานะคะเพื่อนก็
ค่ะ
เราสนับสนุนโครงการนี้นะคะก็ให้ ใครที่สนใจนะคะที่จบม หก ใช่ไหมคะ
ไม่ค่ะ จบอะไรก็มาเลยค่ะ ถ้าไม่มีอาชีพมามาเลยค่ะ
มา มาเลยใช่ไหมคะเรียนฟรี
เรียนฟรีทุกอย่าง
ทุกอย่างนะคะจนกว่าจะ ประกอบการได้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ต้องขอบคุณ
ค่ะ
อาจารย์ด้วยนะคะมาถึงรุ่นที่สามนะคะก็
ใช่ค่ะ
ประสบความสำเร็จนะคะอาจารย์ถือว่าประสบความสำเร็จลุล่วงจนมาถึงรุ่นที่สามนะคะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
วันนี้ช่องตะวันรัศมีก็ขอบคุณนะคะอาจารย์อาจารย์ชื่ออะไรนะคะ
ขอบคุณค่ะ อาจารย์ดรนุจรีค่ะ
ดรนุจรี
ค่ะ
ขอบคุณมากนะคะเดี๋ยวเราขอดูอาหารนิดนึงนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เพื่อนๆมีมีนักศึกษานะคะ เราก็
ค่ะลูก
อันนี้ก็เป็นนักศึกษารุ่นเยาว์ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อาจจะเป็นรุ่นเล็กสุดนะคะนี่
ค่ะ
หนู
น้องเขากำลังศึกษาอยู่
อ๋อ
อยู่วิไล
อยู่วิทยาลัยนี้นะคะกำลังศึกษาอยู่ก็เลยชอบทางนี้ใช่ไหมคะลูก
ใช่ ใช่ค่ะ
หนูปีไหนแล้วคะ
ปีสองแล้วค่ะ
ปีสองแล้วคะก็ชอบทางนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อืมเป็นยังไงคิดยังไง
กับการเรียนเหรอคะ
เรากับ
เป็น ดีมากเลยค่ะ คืออาจารย์อะชวนหนูมาเรียน หนูก็เลยมาเรียน เพราะว่าหนูคิดว่าเป็นโอกาสที่ดีที่เราจะได้เรียนแล้วก็พัฒนาศักยภาพของตัวเองค่ะ
อ๋อค่ะ
ค่ะ
ค่ะก็ขอบคุณค่ะขอบคุณน้องๆด้วยที่ให้สัมภาษณ์วันนี้นะคะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ วันนี้ช่องตะวันรัศมี LifeStyles นะคะก็มีโอกาสได้มาถ่ายทำบัณฑิตพันธุ์ใหม่ของมราชมงคลอิสานสุรินทร์นะคะก็ เป็นเกียรติอย่างสูงเลยทีเดียวนะคะสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะก็ ขอให้มีความสุขนะคะอิ่มกับ อรรถรสในอาหารใน วันนี้ด้วยนะคะวันนี้ช่องตะวันรัศมี LifeStyles ก็จะขอลงไลฟ์เพียงแค่นี้นะคะขอบคุณคณะนักศึกษามราชมงคลบัณฑิตพันธ์ใหม่และก็อาจารย์ด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะคลิปนี้ก็สวัสดีนะคะขอบคุณค่ะ